ดินมา ห้าสิบ ตอนนี้ สองพันห้าร้อย เฮ้ยตัดสินใจถูกมากที่ซื้อมา ราคาจุกในอกแต่ว่าคุณภาพก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับเจเคที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราแบบว่ามีความตื่นเต้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเราจะซื้อมานะคะ แล้วนั่นก็คือนี่เลยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกจาก Chanel แท่งแรกของเรา คนต้องเท้าความกันก่อนว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแท่งแรกอะไรยังไง ส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้อินพวกเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าไม่ได้อินแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ ทบทวนปรึกษาเพื่อนปรึกษาแบบคนรอบตัวขนาดนั้นเลยนะคะทุกคนว่าแบบเริ่มจากถุงของเขากันก่อนเลยนะคะ คือถุงมีความแบบว่าดูดีหรูหราไฮโซสไตล์ Chanel ก็มีแปะสติกเกอร์ Chanel ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราแอบแบบแกะนี่หน่อยแล้วนะ มันก็อาจจะแบบไม่ได้เรียบอะไรขนาดนั้นนะ คือเราสอยมาก็จะเป็น Chanel Rouge Coco Bloom เลยนะคะทุกคน ซึ่งพูดเลยว่าแบบลองแล้วลองอีกจนกระทั่งแบบได้สีที่ตัวเองต้องการแล้วคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าแบบทาแล้วดูแพงมากเดินมา ห้าสิบ ตอนนี้ สองพันห้าร้อย คือแบบมันอะไรขนาดนั้นนะคะ packaging ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีแบบว่าเขียนชื่อรุ่นต่างๆ ชื่อสีต่างๆ แล้วก็มีโลโก้ Chanel ตรงนี้นะคะทุกคน ด้านบนก็มีเขียนเหมือนกันนะแต่ไม่เคยมาเหอะลิปเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าทำ full review ลิปเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรแบบนี้เลยอะนี่น่าจะเป็นแบบสิ่งแรกปะอ่ะนี่จะเป็น packaging สีแบบเป็นปลอกสีดำตามสไตล์ Chanel เลยนะคะเขา Coco Flat อ่ะมันจะมีความเป็นคาดสีทองใช่ปะแต่เนี้ยจะเป็นคาดสีเงิน ไม่ได้มีสลักชื่อ Chanel เนาะแต่ว่าจะมีปลอกข้างบนนะเป็นโลโก้ Chanel แล้วเห็นสีลิปเห็นตัวลิปด้านในเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนั่นเองนะคะนี่เลยเห็นปะจะเป็นสีแบบชมตุ่นอมน้ำตาลแล้วก็มีความเป็นติ่งม่วงๆนะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะก็จะมีความ intense นะคะแล้วก็สีมีความทึบกว่าตัว Rouge Coco Flat นั่นเองนะทุกคนเนาะว่าแบบการเลือกลิปสติกอะไม่สามารถแบบอิงคนใดคนหนึ่งได้บางแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างวันนั้นเราไปเทียบสีกับเพื่อนนะคะ คือเพื่อนก็แบบอยากได้สีนี้เหมือนกันนะคะ แต่ปรากฏว่าเพื่อนทาแล้วก็ไม่ได้เหมือนที่เราทา เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพื้นปากของแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างของเราเนี่ยจะมีความเป็นพื้นปากสีแบบอมชมพูหน่อยๆนะมาค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการทาของลิปรุ่นนี้นะคะ ทุกคนว่าเออจะทายังไงให้สวยแล้วคนที่มีริมฝีปากคล้ำเนี่ยสามารถแบบว่าใช้ลิปรุ่นนี้ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาแนะนำมานะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทาลิปลงไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก็จะมาทำกันเลย ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เมมจะเมมทิชชู่หนึ่งรอบนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันซับตัวความวาวออกไปแล้วนะคะ ยังเหลือสีแบบบางๆจางๆใช่ไหมทีนี้เราก็จะมาทารอบที่สองนะคะทุกคน รอบที่สองเนี่ยเขาแนะนำทาลงไปเลยจากแท่ง อย่างนี้ อ่ะพอได้รอบที่สองเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ ในการ tap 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 แบบนี้ เพื่อที่แบบว่าเออเนื้อมันจะได้แนบสนิทแล้วก็เนียนไปกับปากมากขึ้นเนอะจากนั้นรอบสุดท้ายนะคะ เราก็ tap จากแท่งเลยค่ะทุกคนอย่างนี้อ่ะ นี่ที่ทำให้แบบว่าสามารถกลบขอบปากได้เลย ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทานะคะสำหรับคนที่มีริมฝีปากคล้ำหรือนะคะทุกคนคือเป็นเทคนิคที่ Chanel เขาแนะนำมาตอนเราไปซื้อลิปเนาะก็แบบซื้อลิปรุ่นนี้มาแล้วก็แบบทารอบแรกแล้วก็เอ๊ะมันแปลกๆมันแบบมันดูยังกลบสีปากไม่ได้ ก็ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ มัน work จริงๆทุกคนแล้วก็มันมีความสบายปากมากขนาดทาสาม layer ไม่รู้สึกเลยว่าแบบมันหนักปากหรือมันเหนอะหนะนอกจากจะสามารถกลบสีปากได้นะก็ยังทำให้ตัวลิปเนี่ยติดทนยิ่งขึ้นด้วยนะคะทุกตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมี pigment สีที่ทึบนะคะ ก็สามารถกลบสีปากได้ เขาบอกเป็น hydrating plumping intense shine lip color นะคะ ก็คือให้ดูว่าก็จริงแบบที่เขาพูดตรงปกทุกอย่าง ให้แบบปากที่ดูชุ่มชื้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้มาแล้วรู้สึกว่าทาแล้วรู้สึกว่าปากไม่ได้มีความว่าแห้งระหว่างวันนะคะ ถึงมาเติมได้ไม่เป็นคราบอะไรนะคะทุกคน แล้วก็ให้ริมฝีปากที่ดูชุ่มชื้นตลอดทั้งวันนะถึงแม้ว่าระหว่างวันมันจะมีความฉ่ำน้อยลง แต่ว่าความรู้สึกที่ริมฝีปากเราก็จะไม่มีความว่าแห้งเหือดใดๆ คือจะเออเหมือนได้รับการบำรุงปากตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนคือเนื้อเนื้อจี้เนื้อเนียนเนื้อ smooth แบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรอะเลยคุ้มค่ามันอยู่ที่แบบส่วนตัวล้วนๆว่าเออมันตอบโจทย์เราหรือเปล่าสำหรับแท่งนี้เรารู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็รู้สึกคิดถูกมากที่ซื้อมา เพราะว่าเราอะอยากได้ลิปสีประมาณนี้มานานแล้ว แล้วก็ลองหลายแบรนด์ที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ตรงสีผิวเราเพราะที่เราซื้อมาจะเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะสี Radiant จะออกชมพูตุ่นมีความแบบว่าติ่งม่วงนิดมันเข้ากับผิวเรา มันไม่ทำให้หมอง แล้วก็มันยังทำให้ look ดูดีดูแพงสนใจสีไหนอยากให้ทุกคนแบบว่าไปลองที่เคาน์เตอร์จริงเราทาแล้วมันเข้ากับสีผิวเราหรือเปล่าหรือว่าให้พี่ๆเขาช่วยแนะนำก็ได้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าเคยน่าสนใจมากๆกับลิปรุ่นนี้ก็มีหลายสีมากๆเลยทุกคนก็คือสวยแทบทุกเฉดเลยสาวๆที่แบบว่าต้องการลิปฉ่ำวาวเคาน์เตอร์แบรนด์สีสวยสีใช้ได้จริง ใช้ได้แบบในชีวิตประจำวันแทบทุกโอกาสนะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่า Chanel รุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะทุกคนเราลืมบอกเลยว่านี่เขาแถมตัวนี้มาให้เราด้วยนะคะ เป็นตัว Le Lift Cream Rice นะคะ เป็นตัวเหมือนกับโฟมล้างหน้าของ Chanel ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมาแบบว่ารีวิวเมาท์มอยแล้วก็มารีวิวกันแบบ real ๆจากการใช้งานเลยเนาะสำหรับตัวลิป Chanel Rouge Coco Bloom นะคะสปอนเซอร์ใดๆจ่ายตังค์ซื้อเองนะจ๊ะทุกคนใจใน บี เอ Chanel นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคงจะต้องไปโดนอีกสักรอบแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็เกิดใครชอบรีวิวประมาณนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้รีวิวลิปรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะทุกคนก็เดี๋ยวไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย